หนึ่งนาทีมีอะไรกินวันนี้ สามเจ็ดสอง RAMEN and SAKE และนี่คือฮิยายาโกะ pulled pork เต้าหู้เย็นหมูฉีกไร้มัน ฟังดู clean มากเลยอะเต้าหู้ด้วย เย็นด้วย หมูก็ไม่มีมันด้วย ลื่นเลย เหมือนเต้าหู้นมสดเลย ซอสที่มาด้วยดีมากเลย มัน clean นัวแล้วอร่อยอะแล้วดูหมูฉีก แบบฉีกเป็นเส้นๆเลยนะ อือหืออืมหมูฉีกคือหมูชาชูนี่แหละ หอมมาก สุดยอดออเดิร์ฟเลยอะอันเนี้ยทงคตสึราเมงนะอื้อหือหอมจัด ซุปกระดูกหมูนี้ เข้มข้นแต่ปรับสูตรคนไทยกินง่าย รสชาติดีเลย นัวๆ เส้น RAMEN แบบเล็กนะ อื้อหืออืมเส้นนุ่มมาก ลื่น ซุปทงคตสึเข้ม เส้นหลุดง่าย น้ำซุปหอม หมูชาชูนี่โอ้ชาชูหมูหมักหอมมากเลยกลิ่นหอมเลย RAMEN ลื่นมากอะลื่นเพลินๆเลยอะทงคตสึของแท้ เข้มข้นจัดๆ สามเจ็ดสอง RAMEN and SAKE สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์ เข้ามาทางสามเสนซอยหนึ่งหรือสามเสนซอยสามก็ได้ เจอเหมือนกัน